เอาแล้วครับมาแล้วครับ รถแบคโฮมาแล้ว เดินมาแล้วครับ เดินดุ่มๆมาแล้ว เดินมาช่วยคันนี้ครับ มาช่วยหกล้อติดลม นี่เลย มิดล้อครับ มิดล้อ ฮีโน่เมกา เสียก๊อฟ ทีมงานทนายต้อยครับ หลังจากที่ คลิปก่อนหน้านะครับ ซึ่งจบไป รถไถนะครับคูโบต้า ดันไม่ขึ้นครับ คูโบต้า MU 5702 เอาไม่ขึ้น เพราะว่าติดค่อนข้างหนักครับแล้วลื่นด้วยเป็นหน้าผาด้วย ดันไม่ขยับเลย อยู่ตรงทางโค้งพอดีครับ เป็นคลองน้ำ ออกไปสัก500 เมตรครับก็จะไปโผล่อยู่ตรง ปากทางบ้าน โนนสัง ตำบลเมืองบัว อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับหน้างานของทีมงาน ทนายต้อย มาแล้วครับโอเปโก้ SK 200ครับ SM เดินมา500 เมตรครับ จากบ่อดินมาที่นี่ สาเหตุของการติดลมอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือ เส้นทางที่วิ่งเนี่ย เส้นทางหลักที่ออกนะออกอีกทางหนึ่ง นะครับออกจากบ่อดินแต่ว่า มีรถทีมงานนะครับติดลมถึง3 คันด้วยกัน ทำให้รถติดเป็นทางยาว เสียก๊อบ ก็เลยพาป๋ากาครับมาฝั่งนี้แหละครับ เอาละครับดันแล้วครับ ขึ้นแล้ว โอ้ เหม็นไหม้คัด ไปแล้วครับ ไปแล้ว และนี่ก็เป็น ตอยูคาครับ เรียงรายเลยครับ ปลูกขึ้นมาเกือบจะกลางถนนครับ ถ้านับจาก เสาหลักข้างทาง ประมาณ1.50 เมตรได้ครับตำแหน่งที่ขยับล้ำเข้ามาถึงถนน ก็ไม่รู้ใครปลูกแล้วครับ ก็ฝากด้วยครับ ปลูกต้นไม้บนถนนหลวง ทำให้การจราจรเนี่ย มันแคบลงครับ จากที่รถวิ่งสวนกันได้ก็ แทบจะคันเดียวยังแทบจะมุดไปครับ นี่เขาตัดออกเฉยๆนะครับ ถ้าเขาไม่ตัดออกนี่ชัดเจนเลยต้นไม้ เอาดินมาใส่ให้ครับ นี่ถ้าปลูกอย่างนี้ครับ ไม่เป็นไรครับ นี่ปลูกอย่างนี้ไม่เป็นไร แต่นี่ครับ ขยับจาก เสาเนี่ยเข้ามาเนี่ยอยู่ในแนวนี้ครับเห็นไหมครับ นี่ตอไม้มันอยู่ตรงนี้ ตอไม้มันอยู่ตรงนี้ครับแถวนี้เนี่ย ทั้งแถวเลย ดูสิครับ แล้วรถเนี่ย รถที่ไหนจะมาวิ่งเหยียบต้นยูคา มันก็ต้องหลบพอหลบปั๊บ ก็เรียบร้อยแล้วครับ นี่ขึ้นต่อแล้วครับ ขึ้นต่อแล้วครับโอ้ โห ตกหลุมครับ หลุมที่เอา ตอยูคาออกเมื่อสักครู่เนี่ยครับ ต่อหน้าต่อตาเลย ต่อหน้าต่อตา เดินมาแล้วรถแมคโครยังเหยียบเลยครับเนี่ย ดันอีก ไปแล้ว นี่ครับ ตอยูคาครับ บนถนนเลย เดินกลับแล้วครับ อยู่ไสครับ บอกเทพเหรอ <laughs> เนี่ยดูสิครับ โอ้โหแล้วจะให้รถหลบกันยังไงล่ะ เนี่ยหลักเขต ก็ขยับลงมาอีกสักนิดนึงก็ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยสำหรับท่านที่ชอบปลูกต้นไม้ข้างทาง เดินกลับแล้วครับ ติดเจ้าพารวยหรือเปล่าเสี่ยแบงค์ นี่ถ้าไม่มีต้นไม้หลบกันสบายแล้วครับ เนี่ยพอมีต้นไม้ปุ๊บ ก็ติดอย่างนี้แหละครับ ไปไป เดี๋ยว นี่ครับจุดที่จมครับ เราจะติดอีกหรือเปล่าล่ะครับทีนี้ อย่าติดนะครับจะติดนะครับเฮ้ยเอาละครับเอาละครับ ไปแล้วสบาย ลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ